เปรียบเทียบ สาม มือถือจากแบรนด์ของ Samsung Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสาม เอฟ อี Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสาม และ Samsung Galaxy เอ ห้าสี่ สาม ตัวนี้ตัวไหนคุ้มตัวไหนดี ตัวไหนโดนไปดูกันค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว SPECPHONE ทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับเตยกันอีกครั้ง แล้วก็อยู่กับ SPECPHONE อีกเช่นเคยค่ะ ห่างหายกันไปนานนะคะ กับการทำคอนเทนต์เปรียบเทียบโทรศัพท์มือถือ วันนี้นะคะ เตยมาเปรียบเทียบโทรศัพท์มือถือในเครือของแบรนด์ Samsung ให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ดูกันระหว่าง สาม รุ่นนี้ นั่นก็คือ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสาม เอฟ อี Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสาม และสุดท้าย Samsung Galaxy เอ ห้าสี่ ค่ะ สาม ตัวนี้เนี่ยสเปคใกล้เคียงกันนะคะ แต่ราคาเนี่ยแตกต่างกันอยู่นิดนึง แต่ว่าแต่ละรุ่นเนี่ยจะเป็นยังไงเหมาะสมกับใคร เดี๋ยววันนี้เตยมาบอกให้ฟังค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูในเรื่องของการดีไซน์กันก่อน แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่า สาม รุ่นนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นรุ่นซีรีส์ S เหมือนกัน แล้วก็มีรุ่นซีรีส์ A เพิ่มมาอีกหนึ่งรุ่น แต่การดีไซน์ของทั้ง สาม รุ่นนี้แทบจะไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยค่ะ มีการใช้ขอบนะคะที่เป็นขอบโทรศัพท์แบบเหลี่ยม แล้วมีมุมของโทรศัพท์แบบโค้งมนเหมือนกันทั้ง สาม รุ่น ตัวของโมดูลกล้องทั้ง สาม รุ่นนี้เป็นแบบฝังบนฝาหลังเหมือนกันอีกด้วย สิ่งที่แตกต่างกันนะคะ จะมีเพียงแค่ในเรื่องของสีสัน ตัวขอบนะคะ หรือว่าเฟรมที่ใช้นะคะ วัสดุที่ใช้ในการทำเฟรม แล้วก็สุดท้ายนะคะ ก็เป็นในเรื่องของความนูนของตัวโมดูลกล้องเท่านั้นเองค่ะ โดยการดีไซน์ของตัว Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสาม เอฟ อี นะคะ ตัวนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าโมดูลกล้องเป็นแบบฝังบนฝาหลัง แต่ว่าระยะความนูนของเลนส์นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะให้ระยะความนูนของเลนส์ที่สูงที่สุดเลยค่ะ อีกหนึ่งสิ่งที่แตกต่างกันกับรุ่นอื่นๆ ก็คือตัวกรอบหรือว่าเฟรมนะคะทำมาจากอลูมิเนียมค่ะ และตัวเฟรมของเขาเนี่ยจะใช้เป็นเฟรมสีเงินเหมือนกันในทุกๆสีนั่นเอง โดยที่ตัวนี้มีสีมาให้เราได้เลือกใช้งานกันถึง หก สีด้วยกัน โดย หก สีที่มีให้เลือกใช้งานกันนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยสีครีม สีกาไฟ สีมิ้นท์ สี purple สี indigo สี tangerine นั่นเองค่ะ และตัวถัดมานะคะกับ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสาม ค่ะ ตัวนี้นะคะเขาจะเป็นตัวที่มีตัวของโมดูลกล้อง เป็นตัวเลนส์นะคะที่นูนออกมาอยู่ในระดับต่ำๆนะคะ เรียกได้ว่าเป็นการดีไซน์ที่ลงตัวแล้วก็สวยงามมากๆสำหรับเตยมองว่ารุ่นนี้เนี่ยให้การดีไซน์ที่สวยงามที่สุดในบรรดาทั้ง สาม รุ่นณวันนี้เลยนะคะ ตัวเฟรมของเขานะคะก็ยังคงใช้เฟรมแบบโลหะเหมือนกันกับตัวของ เอส ยี่สิบสาม เอฟ อี เลยค่ะ แต่สิ่งที่แตกต่างกันก็คือตัวเฟรมของเขารอบๆเนี่ยจะมีการปรับแต่งสีนะคะ ให้เข้ากับตัวสีของฝาหลังด้วย โดยที่ตัวของ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสาม ตัวนี้นะคะ มีสีให้เราได้เลือกใช้งานกันทั้งหมด ห้า สีด้วยกันค่ะ ซึ่งประกอบไปด้วยสี green สี black สี gray สี purple แล้วก็สี beige ค่ะ และสุดท้ายในเรื่องของการดีไซน์นะคะ กับตัวของ Samsung Galaxy เอ ห้าสี่ ค่ะ ตัวนี้การดีไซน์ของเขานะคะ ก็จะมีโมดูลกล้องที่รูปทรงนะคะ แล้วก็ระยะของความนูนเนี่ย พอๆกันกับตัวของ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสาม เลยค่ะ เรียกได้ว่าสวยงามไม่แพ้กันนะคะ แต่สิ่งที่แตกต่างกันก็คือในส่วนของเฟรมหรือว่าตัวกรอบ ตัวนี้จะได้ตัวกรอบนะคะ เป็นแบบพลาสติกค่ะ มีสีสีให้เราได้เลือกใช้งานกันนะคะ นั่นก็คือสีดำ สีขาว สีเขียว แล้วก็สีม่วงค่ะ ซึ่งในส่วนของการดีไซน์นะคะ ส่วนตัวเตยเนี่ย เตยจะชอบตัวของ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสาม มากที่สุด รองลงมาเป็นตัวของ Samsung Galaxy เอ ห้าสี่ และสุดท้ายก็จะเป็นตัวของ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสาม เอฟ อี ค่ะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นในเรื่องของการดีไซน์ เป็นรสนิยมส่วนบุคคล อันนี้เพื่อนๆก็สามารถเลือกนะคะ ได้ตามความชอบของเพื่อนๆได้ค่ะ ในส่วนของการใช้งานหน้าจอกันบ้างนะคะ ทั้ง สาม รุ่นนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าตัวของ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสาม เอฟ อี นะคะ และตัวของ เอส ยี่สิบสาม เนี่ยสองตัวนี้เป็นรุ่นที่อยู่ในซีรีส์เดียวกันนะคะ สเปคหน้าจอของเขาเนี่ยมีความใกล้เคียงกันมากๆ สิ่งที่แตกต่างกันนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของขนาดหน้าจอนั่นเอง โดยที่ตัวของ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสาม เอฟ อี ตัวนี้จะให้หน้าจออยู่ที่ขนาด หกจุดสี่ นิ้ว ในขณะที่ตัวของ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสาม เนี่ยให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ หกจุดหนึ่ง นิ้วค่ะ แต่สเปคในด้านการใช้งานหน้าจออื่นๆเนี่ยทั้งสองรุ่นนี้แทบจะเหมือนกันทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวหน้าจอนะคะ ที่ได้หน้าจอเป็นตัวของ Dynamic AMOLED สอง เอ็กซ์ ที่ให้ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ระดับ Full เอช ดี Plus นะคะ แล้วก็ตัวอัตรา refresh rate ของทั้งสองรุ่นนี้ก็ให้มาอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เหมือนกันด้วย ในด้านของการใช้งานการดูวิดีโอต่างๆนะคะ รองรับ เอช ดี อาร์ เท็น Plus เหมือนกันค่ะ และด้วยความเป็นซีรีส์ S นะคะ สองรุ่นนี้รองรับการใช้งาน Always on Display เหมือนกันด้วยค่ะ ส่วนตัวของรุ่นเล็กอย่าง Samsung Galaxy เอ ห้าสี่ นะคะ ตัวนี้เนี่ยสิ่งที่เหมือนกันกับรุ่นพี่ของเขา เอส ยี่สิบสาม เอฟ อี ก็คือในเรื่องของขนาดหน้าจอค่ะ ได้ขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดสี่ นิ้วเหมือนกันกับรุ่นพี่เลย แต่ว่าสิ่งที่แตกต่างกันนะคะ ก็คือสเปคหน้าจอโดยภาพรวมค่ะ ตัวของ เอ ห้าสี่ นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะได้หน้าจอที่เป็น Super AMOLED ให้ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ระดับ Full เอช ดี Plus และรองรับในส่วนของอัตรา refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้นะคะแตกต่างกันนะคะ ตรงที่เขายังไม่รองรับ เอช ดี อาร์ เท็น Plus แล้วก็ยังไม่รองรับในส่วนของการใช้งาน Always on Display ค่ะทีนี้นะคะเรามาดูในเรื่องของชิปเซตกันบ้างดีกว่า เรียกได้ว่าเป็นจุดที่น่าสนใจมากๆ เพราะทั้ง สาม รุ่นนี้ใช้ชิปเซตคนละตัวกันเลยค่ะ มาเริ่มกับที่ตัวแรกนะคะ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสาม เอฟ อี ตัวนี้ได้ชิปเซตนะคะ เป็นตัวของ Exynos สองสองศูนย์ศูนย์ มาในขนาดความจุเริ่มต้นอยู่ที่ แรม แปด กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก หรือว่าใครจะเลือกอัพเป็น แรม สองร้อยห้าสิบหก กิก ก็ได้เช่นกันค่ะ รองรับการใช้งาน ห้าจี สอง ซิมนะคะ ส่วน Wi-Fi รองรับอยู่ที่ Wi-Fi หก และ Bluetooth รุ่นนี้รองรับอยู่ที่ Bluetooth ห้าจุดสาม ค่ะ ส่วนตัวถัดมานะคะกับต ตัวของ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสาม ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวที่ได้ชิปเซตที่อยู่ค่ายแปลกจากเพื่อนเลย เพราะว่าตัวนี้นะคะได้ตัวชิปเซตเป็นของ Snapdragon แปด Gen สอง ค่ะ ที่ให้ขนาดความจุเริ่มต้นมาอยู่ที่ขนาด แรม แปด กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะคะ สามารถอัพเป็น สองร้อยห้าสิบหก กิกได้ด้วย โดยที่ยังรองรับการใช้งาน ห้าจี สอง ซิมอยู่ และส่วน Wi-Fi เนี่ยพิเศษมากๆ เพราะว่าเป็นตัวที่รองรับ Wi-Fi ถึง Wi-Fi หก อี แต่ว่าตัว Bluetooth เนี่ยก็ยังรองรับอยู่ที่ Bluetooth ห้าจุดสาม เหมือนกับตัวของ เอฟ อี เลยค่ะ และรุ่นสุดท้ายนะคะในเรื่องของชิปเซตนั่นก็คือ Samsung Galaxy เอ ห้าสี่ นั่นเอง ตัวนี้นะคะได้ชิปเซตเป็นตัวของ Exynos หนึ่งสามแปดศูนย์ ค่ะ ที่ให้ขนาดความจุมาอยู่ที่ แรม แปด กิกนะคะ แต่ว่า ROM เนี่ยมีเพียงแค่ขนาดเดียวนั่นก็คือ สองร้อยห้าสิบหก กิกนั่นเอง ยังรองรับการใช้งาน ห้าจี แบบ สอง ซิมนะคะ รวมทั้ง Wi-Fi ยังรองรับอยู่ที่ Wi-Fi หก แต่ว่า Bluetooth เนี่ยรองรับอยู่ที่ Bluetooth ห้าจุดศูนย์ ค่ะ โดยทั้ง สาม รุ่นนี้นะคะ เขาทำงานอยู่บนระบบปฏิบัติการ One ยู ไอ ห้าจุดหนึ่ง ที่ทำงานอยู่บน Android สิบสาม เหมือนกันทั้ง สาม รุ่นเลย ในมุมของการใช้งานนะคะ ส่วนตัวเตยมองว่าถ้าใครที่เป็นสายเล่นเกมจัดๆนะคะ ตัวของ เอส ยี่สิบสาม ที่ได้ตัวชิปเซ็ตของ Snapdragon เนี่ยขึ้นชื่อในเรื่องของการเล่นเกมอยู่แล้ว เหมาะสมกับในเรื่องของการเล่นเกมที่สุดนะคะ แต่ถ้าหากเพื่อนๆนะคะ เน้นเป็นสาย Entertainment หรือว่าการเล่นเกมเนี่ยเล่นเพียงแค่เกมระดับกลางๆนะคะตัวของ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสาม เอฟ อี หรือว่าตัวของ เอ ห้าสี่ เนี่ยก็ถือว่าตอบโจทย์ในด้านของการใช้งาน Entertainment แล้วก็การเล่นเกมในระดับกลางๆได้อย่างดีค่ะ และเรื่องถัดมานะคะที่น่าสนใจไม่แพ้กันกับในเรื่องของชิปเซ็ตเลยก็คือในเรื่องของกล้องนั่นเองค่ะเพื่อนๆ ถามว่าทำไมถึงน่าสนใจเพราะว่าทั้งสามรุ่นนี้นะคะให้กล้องหลังมาสามตัวเหมือนกัน และที่สำคัญกล้องหลักของทั้งสามรุ่นนี้ให้ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล รูรับแสงอยู่ที่ เอฟ หนึ่งจุดแปด เหมือนกันทั้งสามรุ่นด้วยอ่ะน่าสนใจแล้วใช่ไหมว่ามันจะแตกต่างกันยังไงนะคะ เรามาเริ่มกันที่ตัวของ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสาม เอฟ อี กันก่อนนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะให้กล้องหลักนะคะ เป็นกล้องขนาดความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล รูรับแสงอยู่ที่ เอฟ หนึ่งจุดแปด ค่ะ มาพร้อมกับกล้อง ultra wide ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล รูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดสอง และสุดท้ายนะคะจะเป็นตัวของ telephoto นะคะ ความละเอียดอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซล รูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดสี่ ค่ะ อันนี้คือหนึ่งอย่างที่แตกต่างกันนะคะ ถัดมานะคะกับตัวของ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสาม ตัวนี้จะให้ตัวกล้องหลักนะคะ ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล มาพร้อมกับรูรับแสง เอฟ หนึ่งจุดแปด กล้อง ultra wide ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล รูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดสอง และสุดท้ายก็เป็นกล้อง telephoto เหมือนกันนะคะ แต่ว่าให้ความละเอียดมาอยู่ที่ สิบ ล้านพิกเซล รูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดสี่ เช่นเดียวกันค่ะ และกับตัวของ Samsung Galaxy เอ ห้าสี่ นะคะ ตัวนี้เนี่ยกล้องหลักเป็นความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซลเหมือนกัน รูรับแสง เอฟ หนึ่งจุดแปด เหมือนกันด้วย กล้องตัวถัดมาเป็น ultra wide ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสอง นะคะ เหมือนกันอีกแล้ว แต่ว่าตัวสุดท้ายเป็นตัวที่แตกต่างกันค่ะ นั่นก็คือตัวของกล้อง macro ตัวนี้จะเป็นตัวเดียวที่ให้กล้อง macro มานะคะ ขนาดความละเอียดอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซล รูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดสี่ เท่ากันค่ะ ทีนี้พอมาดูในส่วนของกล้องหน้ากันบ้างนะคะ สิ่งที่แตกต่างกันเลยก็คือตัวของ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสาม เอฟ อี เนี่ยให้กล้องหน้ามาอยู่ที่ความละเอียด สิบ ล้านพิกเซล ตัวของ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสาม นะคะให้ความละเอียดกล้องหน้ามาอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซล ส่วนตัวของ Samsung Galaxy เอ ห้าสี่ เนี่ยให้กล้องหน้ามาอยู่ที่ความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซลค่ะ ในด้านของการใช้งานในเรื่องของกล้องเนี่ยสิ่งที่แตกต่างกันในทั้ง สาม รุ่นนะคะ อย่างแรกก็คือในเรื่องของการซูมค่ะ ตัวของ Samsung Galaxy S Series นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวของ เอส ยี่สิบสาม หรือว่า เอส ยี่สิบสาม เอฟ อี สองตัวนี้สามารถซูมแบบ Optical ได้สูงสุดถึง สาม เท่าเหมือนกันค่ะ แต่ว่าสิ่งที่แตกต่างกันลงเข้าไปอีกนะคะ ใน สอง ตัวนี้นั่นก็คือในเรื่องของการถ่ายวิดีโอค่ะ ตัวของ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสาม นะคะ จะรองรับในด้านของการถ่ายวิดีโอได้มีความ smooth มากกว่า เพราะว่าตัวนี้เนี่ยให้ตัวของ โอ ไอ เอส กันสั่นมาให้ในตัวของกล้องหลักเลยค่ะ ส่วนถ้าหากเพื่อนๆคนไหนนะคะ เป็นคนที่ใช้งานในด้านของการถ่ายภาพที่เน้นการถ่ายภาพทั่วไปไม่ได้ซูมบ่อยมากนัก การถ่ายคนถ่ายวิวต่างๆนะคะ แต่ว่าชื่นชอบที่สุดในเรื่องของการเซลฟี่เนี่ยต้องบอกตรงๆว่าตัวของ เอ ห้าสี่ เนี่ยตอบโจทย์ในด้านของการเซลฟี่ที่สุดเลย เพราะว่าให้ในเรื่องของความคมชัดในกล้องหน้าเนี่ยมาให้สูงกว่ารุ่นอื่นๆนั่นเองค่ะ และต่อมาก็เป็นในเรื่องของแบตเตอรี่กันแล้วนะคะ ใครที่กำลังเล็งๆอยู่อยากได้โทรศัพท์มือถืออื่นๆนะคะ มาดูหัวข้อนี้กันก่อนเลย ในเรื่องของแบตเตอรี่ทั้ง สาม รุ่นนี้นะคะ ให้มาแตกต่างกันทุกรุ่นเลย เริ่มจากตัวของ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสาม เอฟ อี นะคะ ตัวนี้เนี่ยให้แบตเตอรี่มาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ค่ะ ส่วนตัวของ เอส ยี่สิบสาม นะคะ ให้แบตเตอรี่มาอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย มิลลิแอมป์และสุดท้าย Samsung Galaxy เอ ห้าสี่ ตัวนี้ให้ปริมาณแบตเตอรี่มาอยู่ที่สูงที่สุดเลย ห้าพัน มิลลิแอมป์นั่นเอง แต่ว่าสิ่งที่ในเรื่องของแบตเตอรี่ทั้ง สาม อย่างนี้เหมือนกันคือในเรื่องของการชาร์จไวค่ะ ทั้ง สาม รุ่นรองรับการชาร์จไวได้สูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้า วัตต์เหมือนกันทั้ง สาม รุ่นเลย สุดท้ายมาปิดจบกันที่ในเรื่องของราคานะคะ ตัวของ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสาม เอฟ อี เนี่ย ตัวนี้เพิ่งเปิดตัวมาใหม่สดๆร้อนๆเลย ราคาเปิดตัวของรุ่นนี้นะคะ อยู่ที่ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทค่ะ ในขณะที่ตัวของ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสาม นะคะ เปิดตัวมาตั้งแต่ต้นปีแล้วนะคะ ตอนนี้ราคาของเขาก็มีการปรับลดลงนะคะ ราคาของเขาตอนนี้อยู่ที่ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนั่นเอง และตัวสุดท้ายกับ Samsung Galaxy เอ ห้าสี่ นะคะ ตัวนี้ราคาของเขาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ จากทั้งหมดนะคะที่เตยเปรียบเทียบสเปคให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันไปเนี่ยถ้าถามเตยนะคะ เตยมองว่าตัวของ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสาม นะคะ ตอบโจทย์เพื่อนๆในทุกมิติเลย ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานทั่วไปนะคะ หรือว่าจะเป็นในด้านของการเล่นเกม ตัวนี้ก็ถือว่าโดดเด่นมากๆนะคะ การ Entertainment ก็ถือว่าทำออกมาได้ดี ส่วนในเรื่องของการถ่ายภาพไม่ต้องพูดถึงเลยตอบโจทย์ในเรื่องของการถ่ายภาพได้ดีที่สุดในบรรดาทั้ง สาม รุ่นนะคะ ต้องการโทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวครบครบจบจบนะคะ ตัวของ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสาม นะคะ ตอบโจทย์กับเพื่อนๆมากที่สุด แต่ก็นั่นแหละค่ะ ตัวนี้เป็นตัวที่มีราคาสูงที่สุดด้วยอีกเช่นเดียวกันนะคะ เมื่อเทียบกับรุ่นอื่นๆ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่เน้นในเรื่องของการ Entertainment นะคะ หรือว่าชอบดูหนังฟังเพลงดูซีรีส์เตยมองว่าตัวของ เอส ยี่สิบสาม เอฟ อี เนี่ยตอบโจทย์กับเพื่อนๆได้มากกว่าตัวของ เอส ยี่สิบสาม ด้วยขนาดหน้าจอที่กว้างมากกว่านะคะ แต่ว่าสเปคหน้าจอต่างๆเนี่ยได้เทียบเท่ากับตัวของ เอส ยี่สิบสาม เลย ในราคาที่ถูกมากกว่าด้วย ตัวนี้ก็เลยเหมาะสมกับการ entertainment มากกว่า ส่วนในเรื่องของการเล่นเกมก็สามารถเล่นเกมได้ตั้งแต่ระดับเริ่มต้น ไปจนถึงระดับสูง แต่ว่าในเกมระดับสูงเนี่ยอาจจะปรับได้ไม่มากนักเท่านั้นเองนะคะ ตัวนี้ในด้านของการตอบสนองการใช้งานต่างๆ ถือว่าครอบคลุมไม่แพ้กับ เอส ยี่สิบสาม ค่ะ แตกต่างกันอีกหนึ่งจุดตรงที่ในเรื่องของกล้องเนี่ยการซูมนะคะ อาจจะได้คุณภาพน้อยกว่า เอส ยี่สิบสาม แต่ว่าถือว่าใช้ทดแทนกันได้ไหมก็ยังมองว่าสามารถใช้ทดแทนกันได้ค่ะ แต่ว่าถ้าหากเพื่อนๆคนไหนเน้นการใช้งานโทรศัพท์มือถือต้องการแบตอึดๆอยู่ได้ยาวๆนะคะ แล้วก็การใช้งานโดยทั่วไปเนี่ยไม่ได้เน้นการเล่นเกมหนักมากนัก เล่นเกมแค่สเปคกลางๆเท่านั้นเนี่ย แล้วอยากจะประหยัดงบสุดๆนะคะ ตัวของ เอ ห้าสี่ นะคะ ตัวนี้นะเตยมองว่าตอบโจทย์กับเพื่อนๆที่สุด เพราะว่าได้ครอบคลุมนะคะ ในเรื่องของสเปคเนี่ยใกล้เคียงกันกับรุ่นพี่ๆมากๆเลย ใกล้เคียงกับ S Series แล้ว แต่ว่าราคาเนี่ยถือว่าจับต้องได้ง่ายมากกว่า และที่สำคัญนะคะ แบตอึดมากกว่ามากๆด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับการเปรียบเทียบ สาม โทรศัพท์มือถือจากค่ายของ Samsung ที่น่าสนใจในวันนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังลังเลใจ แล้วก็กำลังเลือกซื้อโทรศัพท์มือถือ Samsung อยู่ แล้วกังวลว่าจะไป A Series ดีหรือว่าไป S Series ดีนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นตัวเลือกนะคะ ให้กับเพื่อนๆทุกคนได้เลือกโทรศัพท์มือถือเข้ากับตัวเอง เข้ากับไลฟ์สไตล์แล้วก็เข้ากับงบในกระเป๋าตังค์ของทุกคนได้อย่างดีค่ะ ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กับเตยและทีมงานด้วย หรือว่านะคะใครอยากจะคอมเมนต์ให้กำลังใจกันเอาไว้เนี่ยก็สามารถบอกได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ